ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ช่อง JGK จากว่าฟาร์มพามาชมควายงามนะครับควายงามนะครับของซอสุพิษฟาร์มนะครับผมเออมื้อนี้ก็มาเบิ่งควายงามเป็น แม่ลูกทั้งสามตัวเลยนะครับ แม่ตัวหนึ่งแล้วก็ลูกตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ลูกน้อยเพิ่งคลอดออกอีกตัวหนึ่งนะครับ มื้อนี้ช่อง JGK จากว่าฟาร์มก็มาอยู่ที่ซอสุพิษฟาร์มนะครับบ้านหนองแจงน้อยตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับโอ้หน้าเขาวงเขางามเมืองเมืองแผ่นหลังครับ หน้างามนะครับวงเขางามนะครับเฉิดข้อขึ้นจักหน่อยนี่เดี๋ยวโอ้หน้าโอ้หน้าเอิกใหญ่มากครับ หน้าเอิกใหญ่มากครับหน้าเอิกใหญ่มาก หน้าเอิกใหญ่มากนะครับ ให้ลูกสามอ่องชัดเจนนะครับให้ลูกสามอ่องชัดเจนแม่เบิงแม่เบิงนี่สิอาจจะเป็นสองอ่องนะครับสองอ่องที่ชัดเจนนะครับแต่ให้ลูกสามอ่องนะครับเดี๋ยวจะให้เบิง
มันลูกตัวผู้มัน
นี่ครับผมให้ลูกสามอ่องนะครับ ให้ลูกอ่องสามอ่องชัดเจนนะครับ
ตัวแรก
เอกลักษณ์ควายไทยครับผมลูกตัวน้อยนั่นก็สามอ่องชัดเจนนะครับพึ่งออกนะครับ เออสามอ่องชัดเจนกันนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งลูกนะครับ เบิ้งแม่แล้วก็ให้เบิ้งลูกนะลูกโตพูนะครับ อันนั้นแม่นะครับ นี่แม่นะครับ อ่าเป็นแม่ลูกนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งที่ละตัวครับไปเป็นรถตัวหนึ่งแล้วก็จับไปที่ละตัวง่ายกว่า เออ นี่เด้เมียใส่เมียจับตัวผู้ตัว <laughs> เนี่ยครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งแม่ก็นะครับให้เบิ้งแม่เดี๋ยวให้อย่าให้รายละเอียดทีละตัวนะครับแม่สูงเท่าไหร่ครับผม
หนึ่งร้อยสี่เอ็ด
แม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับวัดตั้งแต่พื้นฐานาจนมาฮอดตรงนี้นะครับ อ่าสูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ สูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดแม่ได้ลูกจักตัวแล้วครับ
ลูกตัวที่สองมัน
ลูกตัวที่สองก็คือตัวน้อยๆนี่นะครับลูกตัวที่สองก็คือตัวน้อยๆนี่นะครับ
นี่ตัวเนี้ย นี่ลูกตัวแรกมัน
ลูกตัวเมียนะครับตัวแรกเป็นตัวผู้นะครับตัวแรกเป็นตัวผู้นะครับเดี๋ยวจะจับให้เบิ้งนะครับว่าเขางามสันใดนะครับตัวน้อยนี่เป็นตัวแม่นะครับเดี๋ยวให้เบิ้งบันทายแม่ก่อนนะครับ เพื่อความชัดเจนของพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับที่ติดตามช่อง YouTube JGK จากก็ฟาร์มจะได้ ชัดเจนนะครับผมเอาเอาอยู่ดูละ จะให้เบิ้งหางเยอะวี่ไร นี่เบิ้งนี่ครับ ผู้หางกะเลย เลยหัวเข่าอยู่นะครับงามนะครับเดี๋ยว มันพออยู่ซื้อนะครับเดี๋ยวจับก็ได้เพราะว่า นี่ตีก่อน
ตื่น ตื่นกล้อง
อ่าครับนี่ครับหางเขาเป็นผู้ดีอยู่นะครับ <laughs> วีไปวีมาอยู่ไป
ตื่นกล้อง
เดี๋ยวผมให้เบิ้งรอบด้านนะครับตัวแม่เขานะครับนี่ครับแม่เขารอบด้านนะครับแม่เขารอบด้านก็โอเคนะครับนี่ครับ ไม่ใจจูมันยังอ่อมได้ปะ เออไปที่ละตัวเฮ็ดให้มันคุณภาพก็ยังช่อง YouTube ของอื่นด้วย เออเนี่ยครับผมนี่นะครับการลักษณะการเดินนะครับวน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  วนวนวนเออใช่ไหม
นี่นะลูกลูกนะ
ต้องจังซี่ต้องให้เมียมาจับลูกยี่ไก่มาจับตัวผู้เนี่ยนะจัดท่าให้คือด้วย <laughs> ซอยกันหากินด้วย <laughs> เออนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวให้เบิ้งตัวน้อยนะครับลูกตัวล่าสุดของเขานะครับ เออ หูหูดำเลยครับหูดำสามอ่องตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนนะครับอัตลักษณ์ควายไทยเลยครับเนี่ยครับสามอ่องชัดเจนนะอายุได้จังมือแล้วลูกมันนะ
สามอ่อง ได้อาทิตย์หนึ่ง
เจ็ดมือโอ้ได้เจ็ดมือนะครับเจ็ดมือลูกนี่เป็นลูกตัวใดครับผม
ลูกพ่อบ้านครับ
ฮะ
ลูกพ่อบ้าน
อ๋อลูกพ่อบ้านๆโอ
เอาง่ายๆเขาก็ว่าเขาทับหลอดโตมากเขาทับหลอดมากนะเขาว่าเขาว่าเขาได้ใบมากมัน
้ ลูก อืม อ๋อเขาว่าทับหลอดมาแต่เขาหังบาเซียเขาดอกว่าดิเขาเขาเขาเพราะว่ามันไม่ได้ใบมาเขาก็บอกว่าทับโตไปเลยจริงๆนะครับตัดปัญหานะครับเวลาเขาขายเขาจะได้บอกว่าเขาอย่างสั้นอย่างสี่นะครับ
สิการตีก็ได้ เอา แต่เบิ่งเอาพอไอ้นั่นลูกตัวผู้มันน่ะ
เนี่ยครับ อ่าต่อไปเป็นลูกเดี๋ยวให้เบิ้งลูกเนี่ยครับลูกตัวแม่เขานะครับ
เจ้าของเขาก็ว่าลูกผู้เบิ่มนะ
เขาว่าลูกเบิ้มสิครับตัวผู้
อืมตัวผู้นะ
อืมตัวผู้เขาก็ว่าเป็นลูกเบิ้มนะครับเจ้าของก็เพิ่นกับซื้อต่อมากันนะครับ ยายกายจับมันนะ จะจับเขายังไงใจนะ ครับตัวผู้ ปล่อยแม่มันหลดแล้วจะไปจับตัวผู้ด้วยแบบนี้นี่แม่มันเขาเห็นลายชัดเจนละ เออ นั่นละเออ ยายกายจับแม่มันหน่อยนะ
มันมันมันติดแล่นนี้ ถ้าถ้า
มันตื่นมันตื่นกล่อง <laughs>
อืมตื่นความ
จงออกเลย จับ
ครับ
เหยียบน้องลูกเหยียบน้อง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับโอ้ถ่ายเต็มดีมากครับตัวผู้ครับเมืองครับมันมีหลุมมันมีอย่างเลย โคนหางกระใหญ่นะครับเนี่ยผู้หางกระยาวงามนะครับ
แต่ว่าตัวแม่อย่าว่าบาป
อืมแม่เลย
จับสองฟัง
นาเลี้ยงนาเลี้ยง
เนี่ยครับตัวผู้นะครับตัวผู้นี่วัดยังความสูง
ก็ได้วัดกับเด็กตัว
มันสูงซ้ำๆแม่เลยเนี่ยนะ
พ่อแม่ประมาณร้อยสี่สิบ
นะ น่าจะประมาณร้อยสี่สิบนะครับความสูงกับซ้ำๆแม่นะครับ
ตอนนี้
อ่าอายุเขาก็ได้น่องนึงเนาะ
ให้น้องนึง
ได้น่องนึงก็จะประมาณปี
ปีปีหนึ่ง
ปีปีน้อยๆ
ปีสองเดือน
ปีน้อยๆประมาณปีน้อยๆนะครับ นี่ครับเบิ้งครับให้ลูกสามอ่องชัดเจนนะครับ เพศผู้นะครับกระดูกใหญ่นะครับให้ลูกที่กระดูกใหญ่นะครับ
หกบาน
ให้ลูกกระดูกใหญ่ความสูงกะโอเคเลยนะครับ
ตาดีอ่ะ
นี่ครับเนี่ยครับเบิ้งเทียบกับความสูงเพิ่นนะครับเนี่ยครับหนางามนะครับแม่เขาหนางามมากนะครับมือมันเห็ดปาก
หาวนอน
แม่เขาเฮ็ดหนางามนะครับ หนางามมากครับแม่เขา
ลูกมัน
ลูกก็ให้หนางามนะให้ลูกหนางามเนาะตัวผู้ก็หนางามเนาะ
ว่า ว่าลูกไปไปหูมันคือไปเพชรอุดร
นี่ละไปหูดำของแท้เขาเอิ้นว่าเอกลักษณ์ควายไทยเนี่ย
ไปหูดำ ไป
เนี่ยครับสามอ่องตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนนะครับตัวตัวแม่นะครับอันนี้ตัวแม่ ลูกตัวแรกเป็นตัวผู้นะครับลูกตัวสองเป็นตัว
ไปหูอ่อน ไปหูไปหูดอน
แม่นะครับผม เนี่ยครับ
ไปหูมันอ่อนนะมันอ่อนเขานะ
อืม นี่ละ
ไปหูดำหูดำ
เดี๋ยวเบิ้งบันทายลูกเนี่ยครับอายุแค่เจ็ดมือนะครับดากบานดีนะครับโคนหางใหญ่ดีท้ายบ่หลุบบ่หยังนะครับเสมอกันดีพันยังครับผมครับเนี่ยครับ
หูอ่อน
เอ๊นะครับ เอ๊ะราคาแบบนี้นี่
เปิดไว้แสนเก้า
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกราคาแม่ลูกสามตัวดีครับ
สามตัวเนี่ย
หนึ่งสามตัวราคาเท่าไหร่ครับ
แสนเก้าหมื่น
หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทก็คือว่าได้สามตัวหนึ่ง
ต่อได้ สามตัวต่อคุยกันหน่อย
สอง สามราคาคุยกันได้เนาะ
ราคาคุยกันหน่อย
ราคาคุยกันได้ถ้าผู้ใดสนใจสามตัวนี้ในราคาหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
อืม
สามารถราคาคุยกันได้โทรได้ที่เบอร์โทรใดครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
หกหนึ่งห้าศูนย์
หกหนึ่งห้าศูนย์นะครับเสียใจนะครับนี่
หนาไปพัฒนาอยู่พวกนี้
นะครับ เอาถ้าผู้ใดเขาอยากแบ่งตัวผู้ดิ หรือโทรมาคุยกันเอา
โทรมาคุยกันเอา
อ่าโทรมาคุยกันเอานะครับถ้าอยากได้แบ่งเฉพาะตัวผู้ไปไปเป็นพ่อพันธุ์กับโทรมาคุยกับเสียใจเลยนะครับหรือจะแบ่งเอาเฉพาะแม่ลูกนะครับตัวแม่แม่ลูกเป็นลูกตัวแม่นะครับอายุเจ็ดมือค่ะโทรมาคุยมาแบ่งกันเนาะว่าจะแบ่งราคาเท่าไหร่นะครับโทรมานะครับโทรมาคุยกันได้นะครับมีรถบริการรับส่งนะครับมีรถบริการรับส่งนะครับมีรถบริการรับส่งสามารถคุยราคากันได้นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวให้เบิ่งภาพรวมนะครับ
ด่าขนาดมาทั้งนี้
เนี่ยครับแม่แม่เขาเออสำหรับผมนี่กระดูกใหญ่ดีนะครับกระดูกใหญ่แล้วก็
หนังหนา
หนางามหนังหนานะครับโค้งสร้างกับโอ